ทำการออกมาตรการนะครับ ซึ่งในมาตรการวันนี้จะมีการประกาศเป็นเอกสารอีกครั้ง ซึ่งหลายๆคนอาจจะฟังไม่ทันหรือติดตามไม่ทัน ท่านสามารถดูเอกสารได้ที่ทางสื่อของทางกรุงเทพมหานคร และพี่น้องสื่อมวลชนทุกๆคนอีกครั้งนะครับ แต่ผมขออนุญาตอธิบายเบื้องต้นก่อนว่าสถานที่ที่จะทำการปิดเพิ่มเติมเนี่ยจะมีสถานที่ใดบ้าง เบื้องต้นนะครับ ผมจำแนกทั้งหมดประมาณ สามสิบเอ็ด สถานที่เป็นพื้นที่หลักๆนะครับ ซึ่งอย่างสถานที่แรกก็คือโรงมหรสพนะครับ ซึ่งรวมถึงโรงภาพยนตร์ โรงละคร แล้วก็สองคือสวนน้ำ สวนสวนสนุก ทั้งในและนอกห้างสรรพสินค้า สาม สวนสัตว์ สี่ สถานที่เล่นสเก็ตหรือโรลเลอร์เบดหรือการเล่นอื่นในทำนองเดียวกัน ห้า โต๊ะสนุกเกอร์บิลเลียด หก สถานที่เล่นโบว์ลิ่งหรือตู้เกม เจ็ด ร้านเกมและร้านอินเทอร์เน็ต แปด สถานสระว่ายน้ำสาธารณะหรือกิจการอื่นๆในทำนองเดียวกัน เก้า สถานที่ออกกำลังกายฟิตเนส สิบ สถานที่จัดนิทรรศการ ศูนย์แสดงสินค้าและศูนย์ประชุม สิบเอ็ด พิพิธภัณฑ์ สิบสอง ห้องสมุดสาธารณะ สิบสาม สถานที่รับเลี้ยงเด็กยกเว้นสถานรับเลี้ยงเด็กในสถานพยาบาล สิบสี่ สถานผู้ดูแลผู้สูงอายุเปิดได้เฉพาะที่มีการรับตัวไว้พักค้างคืนเป็นปกติธุระ สิบห้า สนามมวยและโรงเรียนสอนมวย สิบหก โรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้ สิบเจ็ด สถานที่สักหรือเจาะผิวหนังหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย สิบแปด สถาบันลีลาศหรือสอนลีลาศ สิบเก้า สนามม้า ยี่สิบ ศูนย์พระเครื่องพระบูชาและสนามพระเครื่องพระบูชา ยี่สิบเอ็ด สถานที่ที่ให้บริการควบคุมน้ำหนัก คลินิกเสริมความงาม สถานเสริมความงาม และคลินิกเวชกรรมเสริมความงาม ยี่สิบสอง สถานประกอบกิจการเพื่อสุขภาพ สถานประกอบกิจการนวดแผนไทย นวดฝ่าเท้า ยี่สิบสาม สนามแข่งขันทุกประเภท ยี่สิบสี่ สถานที่แสดงมหรสพ ยี่สิบห้า สถานที่ให้บริการห้องประชุม ห้องจัดเลี้ยง สถานที่จัดเลี้ยง รวมถึงสถานอื่นใดที่มีลักษณะเดียวกัน ยี่สิบหก ห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า คอมมูนิตี้มอลล์ สามารถเปิดได้ตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ยี่สิบเจ็ด ร้านเสริมสวย แต่งผม หรือตัดผม เปิดได้เฉพาะกิจกรรม สระ ตัด ซอย แต่งผม และต้องไม่มีผู้ที่นั่งรอในร้าน ยี่สิบแปด สนามกีฬาทุกประเภท ยี่สิบเก้า สวนสาธารณะ ลานพื้นที่กิจกรรมสาธารณะ สถานที่ออกกำลังกาย สามสิบ ร้านสะดวกซื้อ สามารถเปิดได้ตั้งแต่เวลา ศูนย์ห้านาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกา สามสิบเอ็ด ห้ามจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ การเข้าค่าย การถ่ายภาพยนตร์ หรือรายการทีวี กิจกรรมทางศาสนา การปฏิบัติธรรม การพบปะญาติผู้ใหญ่ที่เกินกว่า ยี่สิบ คน โดยมาตรการทั้งหมดที่พูดไปนะครับ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก เมษายน เป็นต้นไป ซึ่ง